สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้ผมมาถ่ายคลิปชุดที่สองนะคะ ในเกม The Normal City ค่ะ
ตอนนี้มันหมดแล้ว
วันนี้ วันนี้เรามาถ่ายชุดที่สองกันต่อนะคะ Win ROBLOX Today นะคะ วันนี้มาเล่นกับ The Normal
สี่สี่เจ็ด
ทุกคนเรา
แล้วก่อน
ทุกคนเราขอโทษทีนะวันวันนี้เนี้ยเรา วันเนี้ย พี่เราอ่ะเราปิดเน็ตแล้วพี่เราเปิดเน็ตหรอ เราขอโทษ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราเราขอสีฟ้าเราขอรถสีฟ้าได้ไหมอันนี้ของเรา
เราขอรถสีแดงเพราะว่าผมเรา
อ้าวงั้นของของอัศวินก็เป็นสีเหลืองใช่ไหม
ใช่
ผมเราสีแดงไง
ทำไมหมาก็ตายอ่ะ ดูดิ
ฮะ ก็หมามันมันโดนเอเลี่ยนไงเอา หมาหายไปไหนอ่ะ
พิซซ่า
อุ๊ย
อ๋อดอกไงหมา
คืออะไรอ่ะเหลืองเหลืองเนี่ย
อ๋อ ไอ้วะเอเออะไรพิซซ่าพิซซ่า
พิซ พิซซ่ามา
ช่วยด้วย โอ้ย เราโดนพิซซ่าตอก
ฟ้า
นะเราโดนพิซซ่าตอก
ฟ้า
เดี๋ยวดิเลย งาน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  นายขับเร็วๆก่อนที่โดนพิซซ่า โอ้ล่ะ
พิซซ่าโดดในเดเก้นไปแล้ว
เออคือชอบไปเอาตรงนั้นดิเอารถอะไปเอารถ
โอเค เอ้ย ไปได้สองคนได้ นั่นนะทุกคนนะคะ เราจะมากันต่อเลยในช่วงที่สองกันนะ นะครับไป
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
โอ้
แป๊บนึงนะครับขอกินน้ำเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบแป๊บ
นี่ ทุกคนใครหลังกลับมาแล้วนะคะทุกคนในแมปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ
เฮ้ยทุกคนเราขอโทษทีนะ
อะไรเป็น
ทำไมอ่ะ
เราไปหาพ่อมา
เราต้องรอดีแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยไป
อยู่ไหนกัน
อะไรมาวะ ดีเลยวะ
เฮ้ยเราด้วย
นายนั่งหลังท้ายดิ
รถเราอยู่ไหนอะ
นั่งหลังท้ายเลยนั่งหลังท้าย
ครูชอบอยู่ที่สี่แยกครูชอบอยู่สี่แยก
เร็วๆข้างหลังข้างหลัง
ไม่เห็นมีเลย
นายไป
คุณรอด้วย
เอ๊ะ
แล้วก็สีเหลือง
เฮ้ยคุณมังกรช่วยผมด้วย
แล้วรถสีฟ้า
ไปไปด้วยไปเก็ตไปด้วยไปด้วย ไปด้วยนะผม
เจ๊ไป
กูชอบรถสีเหลือง กูไปไปรถ
ฮะ
เออ โอ้ยผีอะไรวะฆ่าเราตายเลย
โอ้
เหมือนกัน
สงสัยทุกคนลืมไปว่าสามารถรถชนได้ สงสัยแล้วรถว่าและรถบนรถชนได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยเราด้วย
เราคงแบ่งทีละคันดีกว่าไหมเพราะว่าปลอดภัยถ้าถ้าขับไปรถสี่คันอ่ะโอ้โหชนชนก็ตายได้ด้วย
โอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ตรงจุดเกิดอยู่ตรงจุดเกิด
โอ้ย
พี่คอขาระวังเด็กแกระวัง เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
ผมต้องวิ่งหนีไปเอารถ
รถอยู่นี่
เอา
รถอยู่นี่
ว้าวเราใจก็โดนผมโดนแบบนี้กู
ไหน
อยู่ตรงนี้เขาตามเรามานี่อยู่ในนี้ ไม่ใช่
โอ้ยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
อยู่ในนี้
นะเรายิงไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยแยะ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  อืมพวกกลัวลูกเขาแต่ว่าเขาตีหรือว่าเขาตีอ่ะ ไงรถอยู่นี่ เราไปเอารถแล้ว ชน
คุณกันอยู่ไหน
เราไปเอารถ
ตอนนี้
เฮ้ยเรา
นายข้างหลัง
เจอแล้วรถสี่แยกว้ายคนคนแก่ตีก็ขาดเอา ไปแล้ว
ไปกันแล้ว ขี่ไปแล้ว
โอ้ยสุดเจ๋
ผมไปเอารถตัวเอง
เฮ้ยเราขอสีเขียวแล้วกัน
อ้าว
นั่งกับกันดีกว่าไม่เอาสีเขียวแล้ว
ดูเดี๋ยวเราพาดิ
เชิญหน้าตาแสดงขับรถเต็มที่เลยนะจ๊ะ
สวนอ่ะ ดิฟดิฟดิฟอาร์ดีบีโอ
แบบนี้เหมือนแบบไอ้แบบนี้มันเป็นแบบผีแต่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ดิฟ เออ
มันสนุกแปลกๆอะใช่ไหม
เออถ้าเล่นแบบผีโรงเรียนนะ หลอนเลยอะ
หลอนผีเราวิญญาณรอด
ตำรวจโรงเรียนนะ แล้วก็มีผีมากมายด้วยผีนางรำผีอ่ะใครพังบ้าน
ผีต้นกล้วยผีต้นกล้วย
อ่ะใครพังบ้าน
คุณอัศวินทางบ้าน คุณทำยังไงเนี่ย
คุณเขาพังไงอ่ะ
ก็
อ๋อต้องมีต้อง
มีปุ่มล็อก
ดูดูนายลองนายขึ้นรถมาเดี๋ยวเราทำเป็นท่อให้ดู งาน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 
พี่เกนจะเดินออกไป
เราจะดูเลย เฮ้ยนั่นมันเรือขับไม่ได้นี่หว่า
อ้าใครขับเรือวะ
ไอ้มังกรเปล่า ไอ้มังกรขับเรือ
ต้องตามไปก่อนเลยตามไปก่อนเลย
คุณตารอด้วย
อะไรเราทิปอยู่
ขอนั่งหน่อย
ฮะ
ดูการดิฟ
โอ้ยมาแล้วไอ้ที่รีบลงรถ
โอ้โหดีนะเราอยู่บนรถอ่ะ
โอ้ยโอ้ย มีหลอกยาหลอดนะ
ดีนะเราอยู่บนรถอ่ะ
ทุกคนทุกคนช่วยเราด้วย ทุกคนขึ้นรถมา ขึ้นรถมา
คุณตัวยังจะมา
ขึ้นรถมา
เจ็บไหม
รถพังไปแล้ว
เอ้ยมันจะตามมันจะตาม
รถพังไปแล้ว
ดีตอน
ทำไม อะไรรถพัง
คุณสวินมาช่วยผมด้วย
เอ้ยทุกคนระวัง คุณมังกรช่วยเราด้วยไม่เกเรแก
ทุกคนมีรถสีแดงยังไม่พัง
เฮ้ยทุกคนผมติด
นายขึ้นรถมา
ผมติด
พี่หลอกยาหลอดมาแล้ว พี่หลอกยาหลอดนี่เลย ว่าแล้วสิ ว่าแล้วสิ มันเป็นอะไรวะ เอาบินโย ดิบ ดิบแต่ว่าเดี๋ยวแม่โยโกะเอาวิซาบิ นี่ไงรถนี่ไงทางอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
รถใครวะเนี่ย
รถเป็นโกบ้า โกบ้า เอาดิดิสวนดิเอาดิ
รอดไหม คุณมังกรรอด
โอ๊ยรถของใกล้ๆกันเลย
คุณมังกรรอดไหม
คุณกันไม่รอด
คนเล่นระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย
มากันหมดแล้ว
มีหลอกยาเล่น
เอาไปแล้ว
โอ้โห ทุกคนรถพังหมดเลย
ใช่
เนเก้นเนเก้นเดินหน้าห้าเก้า
รถสีเหลืองก็พัง เราขับคันนี้ได้เอา รถติด
อ่าเนาะ
นี่เราขับได้แล้ว
เราด้วย
มา
เออ
มา สรุปรถติดนะ
เฮ้ยอะเฮ้ยเนี่ยมันเป็นผลเสียของการทำ ทำบ้านเนี่ยมันมันจะขับรถไม่ได้แล้วเราก็จะตายกันหมดอ่ะ
ทุกคน
มันคือผล
เออ
ไปที่ป่ากันไหมทุกคนไปที่ป่ากันไหม
เสีย ฮะ
ทุกคน
เอาว่ายูแบยูโกอาวิชามือชามือยูโกอาวิชามือนาตรงนี้อาเทโน
เคยทุกคนเคยไปป่าไหม มันมีที่ลับ
ฮะ
ทุกคนเรามีที่ลับทุกคนไปกันไหม
ไป
ไปไหน
ที่ป่ามีที่เดียว
ไปไปไป
ไป
ทางนี้เลยทางนี้เลยที่นี่ไม่ใกล้มาก
ไป
เนี่ยแยะแยะ
นี่เลย
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย
แล้วเรา ไป
ไป
คุณชอบขึ้นรถมา ถอยหลังเลยถอยหลังเลย
ขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหลัง
เออขึ้นข้างหลัง
นั่งข้างหลัง ยืนข้างหลังอ่ะเออ
งั้นเดินไปเลยกันกัน
เดี๋ยวก็ผ่าดิฟเลย คุณชอบเกือบตก เอา
แต่ถ้า
คุณชอบอยากกระโดด
เออกระโดดมันต้องตาย
ไม่ได้กระโดดมันกระเด็นน่ะ นี่ไงก่อไฟเห็นไฟไหม นี่ไงที่ก่อไฟ
ไหน
เห็นนู่นไง
นี่ไง ลุกเลย รีบ โอ้ยโอ้ย
นั่งยังไงวะ
โอ้ยง่ายช่วยเราด้วยโอ้ยช่วยด้วย
ทำไมเราไปสลุกไม่ได้
ดูดู
เพราะมันโดนได้แค่คนเดียว
โอ้
เฮ้ย
ไหนขึ้นรถมา เออ
ขึ้นรถเร็ว ครับนั่งหลัง
เฮ้ยเราก็ด้วย
คุณชอบนั่งหลัง
เพราะว่าไฟนี้มัน
เออ
ไป
สามารถ
ว่าแล้วสิ
ห้ามเดินห้ามกระโดด
ก็ว่า เอากระโดด
ห้ามเดินด้วย
โอ้ย
ทุกคนระวังนะ
รถกระโดด
อ้าคุณกา
รถใจรถกระโดด
คุณกาตายคุณกาตาย
รถกระโดดเฉยเลย
เฮ้ยคุณการมีไฟอยู่คุณการมีไฟระวังนะ ทำยังไง
ว่าทำไงรถรถเราความ โอ้ย ด้วย
เรากระโดดทับนาย
เราตกอยู่นี่ช่วยเราด้วย
ตอนนี้
เมื่อกี้ใครทำเราเนี่ย เราอยู่ที่ไหนไม่รู้
กดกดตายดิ
เรารู้ว่าใครทำ สองคนนั่นแหละมามาอยู่ใกล้ๆเราแล้วเราให้ให้ทำเราตกเลย
ไม่ได้จับไว้ เสียอะไรอะ
เราตายแล้ว
ฮะคุณการเจอผีเหรอ
มีรอวิญญาณรอด โอ้แล้วรถสีเหลืองหายไปไหน
อยู่ที่เรานั่นแหละ
เอา
อยู่อยู่ข้างๆเอออยู่ข้างๆเลยวะ
อุปกรณ์เอารถสีแดงมา
มังกรเขาออกแล้ว
แล้วรถอยู่ไหนอะรถสีแดงอะ
แม่
ทางนี้คุณการ
สวัสดีครับผมผี วันนี้ผมจะมาหลอกคุณ รอวิญญาณร่อนมีรอวิญญาณร่อนนี่ไปไหนไม่รอดหรอกฉันตามแกไปที่นี่
เล่นแบบอื่นกันเถอะ
เออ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 
เออคือตอนนี้น่ากลัวเป็นยังไง บอกแล้วว่ามีปุ่มลับจริงๆ ฮะ
โอเค
เดี๋ยวจบแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่า
โอเคเราเล่นแบบอื่นดีกว่า
หลอกเล่นหลอก
อันนี้เป็นการตอนภาพปิดท้ายนะ ลาการผู้ชมไปก่อน บ๊ายบายค่ะ